สวัสดีค่ะ รองศาสตราจารย์ดรสาวิทพงษ์วัฒน์ในรายวิชาคุณธรรมจรรยาบรรณและจิตวิญญาณความเป็นครู ดิฉันได้รับมอบหมายให้ไปสัมภาษณ์บุคลากรทางการศึกษาในหัวข้อ ทัศนะต่อคุณธรรมจริยธรรมและจิตวิญญาณความเป็นครูในยุคปัจจุบันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณชาสุขสาลี ชื่อเล่นนัทนีน รหัสนักศึกษา หกแปดหนึ่งสองห้าศูนย์หนึ่งสอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Fadia Wamae ชื่อเล่นเดียค่ะ รหัสนักศึกษา หกแปดหนึ่งสองเก้าหกหนึ่งแปด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวไอซอเจโด ชื่อเล่นไอ รหัสนักศึกษา หกแปดหนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์หนึ่ง ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เพื่อเป็นข้อมูลในการประกอบคลิปวิดีโอนะคะ หนูขออนุญาตอาจารย์ช่วยแนะนำตัว ชื่อ ตำแหน่ง สาขาวิชา และประสบการณ์สอนค่ะ
ค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุวิมล นราองอาจนะคะ ตอนนี้ปัจจุบันทำงานเป็นอาจารย์อยู่ที่สาขาวิชาชีพครูค่ะ ที่สำนักวิชาศึกษาศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ แล้วก็ทำงานเนี่ยก็ทำงานมารับราชการมา สามสิบแปด ปี แล้วก็เกษียณมาได้ สาม ปี แล้วก็มาทำงานอยู่ที่นี่นะคะ
ค่ะ หนูขอถามอาจารย์เลยนะคะว่าคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยมีความสำคัญต่อผู้ที่เป็นครูหรือไม่คะเพราะเหตุผลใดคะ
ค่ะ ก็คุณธรรมจริยธรรมเนี่ยมันมีความสำคัญอยู่แล้วเนาะ ในเรื่องของครุสภาก็ยังกำหนดเลยว่ามาตรฐานหนึ่งที่คุณครูจะต้องมีก็คือเรื่องของจรรยาบรรณ ครูจะต้องมีจรรยาบรรณอยู่ทั้งหมด เก้า ข้อนะคะ ที่ว่าได้ช่วยเหลือลูกศิษย์พัฒนาลูกศิษย์ให้เต็มตามศักยภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูทุกคนนะคะจะต้องมีคุณธรรมในฐานะที่อาจารย์วิมลเนี่ยเป็นอาจารย์ที่สอนทางด้านจิตวิทยาการศึกษา ก็ครูเนี่ยไม่ใช่เก่งแต่ทางด้านสติปัญญาหรือ ไอ คิว อย่างเดียวนะคะ ครูก็จะต้องเป็นคนที่คนเก่งแล้วก็ต้องเป็นคนดี คนดีนี่แหละก็คือคุณธรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของ เอ็ม คิว นั่นเองนะคะ Moral Quotient ที่จะช่วยให้เด็ก เอ่อ ช่วยให้ครูเนี่ยมีคุณธรรมจริยธรรม เนื่องจากครูเองก็เป็นตัวแบบ เป็นตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกศิษย์ของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็เรื่องของนอกจากเป็นคนที่มี ไอ คิว ดี เรื่องของคุณธรรมดี แล้วก็จะต้องมีเรื่องของ อี คิว นะคะ เรื่องของอารมณ์ วุฒิภาวะทางอารมณ์ต่างๆนะคะ ที่จะทำให้เป็นไปพัฒนาเด็กนะคะ นอกจากเด็กจะเก่งดีสุข ครูเองก็ต้องเก่งดีสุขก่อนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ แล้วก็คุณธรรมของครูเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีคุณธรรมประเภทเรื่องของ เอ่อถ้ายึดกรอบตามจรรยาบรรณของครุสภาเก้าข้อเนี่ย เหมือนอาจารย์วิมลเนี่ยที่ทำงานมาเนี่ยเก้าข้อเนี่ยจำไม่ได้หรอกนะคะ จำได้แต่ตอนสอบบรรจุ แต่ณเวลานี้เนี่ยเรายึดข้อเดียวนะ อาจารย์วิมลก็จะบอกลูกศิษย์มาหลายปีที่ผ่านมาก็คือจำได้ข้อหนึ่งข้อเดียวคือเป็นครูต้องรักและเมตตาศิษย์นะคะ เพราะว่าถ้าถ้าเรารักและเมตตาศิษย์เขา ในสิ่งที่ลูกศิษย์ทำผิดลูกศิษย์ทำพลาดเราก็จะช่วยส่งเสริมให้กำลังใจให้เขาทำประสบความสำเร็จแต่ในขณะเดียวกันถ้าลูกศิษย์ของเราเนี่ยทำตัวได้ประสบความสำเร็จแล้วเราก็ให้กำลังใจเสริมแรงเขาเพื่อให้พัฒนาต่อไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยครูเนี่ยก็จะต้องมีความรักความเมตตาศิษย์เนาะการประพฤติตนเป็นแบบอย่างคุณธรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเมตตาความกรุณาหรือแม้บางครั้งเราก็จะต้องมีความที่อดทน นะคะในบางครั้งลูกศิษย์เราอะทั้งหมดในห้องอะมันมันย่อมมีความแตกต่างกันลูกศิษย์บางคนอาจจะเก่งลูกศิษย์บางคนอาจจะขี้เกียจบางคนอาจจะไม่ทำงานแต่เราก็ต้องเข้าใจในตัวลูกศิษย์เราพร้อมที่จะพัฒนาเขาให้เขาให้เขาได้เป็นมนุษย์ที่มีการพัฒนาพัฒนาเขาทั้งด้านร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญาให้เขาเจริญเติบโตขึ้นไปนะคะเพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่เป็นครูเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่คุณธรรมจริยธรรมเป็นตัวที่สำคัญ
ค่ะต่อไปนะคะก็อาอาจารย์คิดว่าการมีคุณธรรมของครูเนี่ยส่งผลต่อพฤติกรรมของเด็กอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็เหมือนที่บอกไปเมื่อกี้เนาะสืบเนื่องกันมาต่อก็คือพฤติกรรมของครูเนี่ยเหมือนกับครูเนี่ยเป็นแบบอย่างเหมือนครูเป็นโมเดลยิ่งเด็กเล็กนะถ้าหนูไปสอนในเด็กประถมเนี่ย เด็กเด็กเล็กตอนอนุบาลประถมวัยเนี่ยฮีโร่ของเขาคือพ่อแม่นะคะคนที่เขาชื่นชอบที่เชื่อฟังแต่เมื่อเขาโตขึ้นในระดับประถมเนี่ยคนที่เขาเชื่อฟังและเห็นเป็นฮีโร่ในดวงใจเขาก็คือคุณครูแต่เพื่อเข้าสู่มัธยมเนี่ยมันจะเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นและเหมือนหนูที่เคยผ่านวัยรุ่นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยฮีโร่มันอาจจะเปลี่ยนจากครูเนี่ยไปฟังเพื่อนมากกว่าแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยครูเองเนี่ยก็มีความสำคัญต่อนักเรียนนอกเหนือจากการที่ประสิทธิ์ประสาทให้ความรู้แล้วเนาะเพราะว่าเราเรียนเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมมาเราจะรู้ว่าครูเนี่ยจะต้องเก่งเก่งในเรื่องของวิชาการแล้วก็ ครูเนี่ยจะต้องรู้เรื่องของการมีคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็มีความรู้พอมีความรู้เนี่ยก็ต้องเรื่องของอะไรคะถ่ายทอดความรู้ไปยังให้กับลูกศิษย์ของเราได้นั่นเองเพราะฉะนั้นครูเองเนี่ยมีความสำคัญซึ่งอาจารย์มนเชื่อว่าในยุคปัจจุบันนี้ เอ ไอ เข้ามามีส่วน ในสังคมในการทำงานในหลายๆอาชีพแต่อาชีพหนึ่งที่เขาบอกว่า เอ ไอ ยังเข้ามาไม่ได้ก็คืออาชีพครูนั่นเองนะคะซึ่งเป็นอาชีพที่เราสอนคนพัฒนาคนนะคะแล้วเป็นอาชีพที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นทุกวันนี้ก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นวิชาชีพชั้นสูงเทียบเท่ากับวิชาชีพทางทนายความทางหมอพยาบาลอะไรต่างๆนั่นเองเพราะฉะนั้นอาจารย์มนเชื่อว่าการที่ครูดีลูกศิษย์ก็จะดีตามคุณครูนั่นเองนะคะเหมือนกับที่ อาจารย์วิมลหรืออาจารย์ทุกคนในสำนักวิชาครุศาสตร์เนี่ยช่วยอบรมบ่มเพาะให้กับลูกศิษย์ที่จะเป็นนักศึกษาฝึกหัดครูที่จะเป็นครูในอนาคตก็เชื่อว่าในอนาคตครูก็จะพวกเราก็จะเป็นครูที่เติบโตมีความเข้มแข็งแล้วก็เก่งเก่งดีแล้วก็มีสุขนะคะซึ่งเชื่อว่ามันจะมีผลต่อนักเรียนหรือผู้เรียนแน่นอนไม่ว่าจะการเรียนในระดับไหนก็ตามครูเนี่ยจะมีอิทธิพลอยู่กับ ลูกศิษย์ของเรานะคะแล้วก็ความผูกพันอะไรต่างๆเนี่ยมันจะช่วยช่วยบ่มเพาะไม่ว่าจะเรื่องของทางวิชาการในเรื่องของการที่เด็กต้องมีทักษะชีวิตการดำรงชีวิตปัญหาต่างๆนะเป็นเป็นครูเหมือนกับที่อาจารย์มนจะบอกกับลูกศิษย์ ที่เรียนครูทุกคนว่าเราจบไปนะเหมือนหนูจบไปเป็นครูภาษาไทยหนูจะไม่ได้สอนแต่วิชาภาษาไทยแต่หนูจะต้องไปเป็นครูประจำชั้นไปเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาดูแลลูกๆของเราพัฒนาเขาทุกอย่างไม่ใช่สอนแต่เฉพาะเรื่องของวิชาที่รับผิดชอบอย่างเดียวเพราะฉะนั้นตำแหน่งหน้าที่การทำงานในโรงเรียนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นประสบการณ์ที่คนเป็นครูเนี่ยจะต้องมีนั่นเองค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ อาจารย์คิดอย่างไรคะกับคำว่าครูไม่ใช่แค่ผู้สอน แต่ต้องเป็นผู้ที่สื่อคุณธรรมด้วยค่ะ
เรื่องของคุณธรรมเนาะเมื่อกี้ก็คุยกันไปแล้วเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วครูเนี่ยนอกจากจะสอนด้านความรู้เรื่องประสบการณ์การเรียนรู้สิ่งต่างๆเพื่อให้ลูกศิษย์ของเราเป็นคนเก่งแล้วเนี่ยเราต้องสอนเรื่องของคุณธรรมเนาะแม้แต่ในหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานในปัจจุบันนี้ของไทยเนี่ยก็ยังมีการกำหนดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้กับลูกศิษย์นะคะไม่ว่าจะเป็นรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มีความพอเพียงมีความซื่อสัตย์มีวินัยใฝ่เรียนรู้อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ในหลักสูตรเองก็มีการกำหนดหรือครูเองหรือโรงเรียนเองก็แม้แต่ครูหรือว่าโรงเรียนก็ต้องจัดกิจกรรมหรือครูเองก็บูรณาการไปในการเรียนการสอนที่ส่งเสริมให้ลูกศิษย์เรามีวินัยมีความซื่อสัตย์คุณธรรมต่างๆที่เราจะต้องปลูกฝังให้กับลูกศิษย์เนาะเหมือนกับหนูเป็นมุสลิมหนูก็จะมีคุณธรรมที่จะต้องให้เด็กฝึกปฏิบัติตามกรอบของศาสนาศาสนาพุทธก็จะมีเรื่องของคุณธรรมที่จะต้องให้เด็กเนี่ยเดินทางไปตามที่เขานับถือตามศาสนาที่แต่ละคนได้มีการนับถือนั่นเองเพราะฉะนั้นครูเองเนี่ยนอกเหนือจากบ่มเพาะเรื่องของความรู้ครูเองก็ยังต้องช่วยในเรื่องของอบรมบ่มนิสัยให้ในเรื่องคุณลักษณะส่วนตัวให้ลูกศิษย์ของเราเนี่ยเป็นทั้งคนเหมือนเดิมก็คืออาจารย์มนยังยืนยันว่าให้ลูกศิษย์เราเป็นทั้งคนเก่งคนดีและให้เขาอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ
ก็คำถามต่อไปนะคะ ในแง่มุมของอาจารย์เนี่ยผู้ที่เป็นครูต้องมีจรรยาบรรณและจิตวิญญาณความเป็นครูจะต้องมีอะไรบ้างคะ
ในจิตวิญญาณความเป็นครูเนี่ยจริงๆมันก็คือจิตสำนึกหรือการตระหนักรู้ในสิ่งนั้นว่ามันอยู่ในตัวตนของเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในหลักสูตรของครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์ทั่วประเทศเนี่ยจิตวิญญาณความเป็นครูก็คือการที่เราบ่มเพาะให้ลูกศิษย์ของเราที่จะต้องเป็นครูในอนาคตเนี่ยมีจิตวิญญาณจิตวิญญาณก็เกิดจากการมีกิจกรรมการเรียนการสอนสิ่งต่างๆประสบการณ์การออกไปฝึกประสบการณ์การเรียนรู้ต่างๆเนี่ยตลอดระยะเวลาสี่ปีเนี่ยเพื่อบ่มเพาะลูกศิษย์ของเราเพื่อเติบโตไปทำงานในสถานศึกษาแล้วทำให้เขามีจิตวิญญาณของความเป็นครูให้ได้การตระหนักรู้การเห็นคุณค่าการเห็นความสำคัญของลูกศิษย์มาเป็นอันดับหนึ่งในสิ่งต่างๆนั่นเองนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นจิตวิญญาณที่ทุกสถาบันการศึกษาที่ผลิตครูไปเนี่ยมุ่งเน้นว่าอยากให้คนที่เป็นครูจึงมีจิตวิญญาณเป็นความเป็นครูแม้กระทั่งมาตรฐานความรู้ในเรื่องของครุสภาก็จะกำหนดที่จะต้องสอบในเนื้อหาที่การเป็นข้าราชการครูที่ดีนั่นเองค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตนะคะ อาจารย์อยากฝากเรื่องอะไรให้กับผู้ที่จะประกอบวิชาชีพครูในอนาคตไหมคะ
ค่ะก็สำหรับลูกศิษย์นะคะที่อยู่ ในเรื่องของ ที่จะเป็นคุณครูในอนาคตมีความรักมีความศรัทธาในวิชาชีพครูแล้วก็อยากจะให้มุ่งมั่นตั้งใจนะคะให้ประสบความสำเร็จเก่งทั้งในเรื่องของวิชาการแล้วก็เชี่ยวชาญในเรื่องของการที่เราออกไปฝึกประสบการณ์นะคะการสอนแล้วก็สร้างสรรค์นวัตกรรมสื่อต่างๆที่ทำให้ผู้เรียนของเราเนี่ยเกิดการเรียนรู้ให้ได้นั่นเองโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
คุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้โอกาสหนูได้สัมภาษณ์อาจารย์ และได้โชว์ความตั้งใจของหนูในวันนี้ ซึ่งมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ หนูและหนูเองก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะยินดีค่ะขอให้เติบโตเป็นครูที่ดีในอนาคตนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ